สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2567 ค่ะ ภาพรวมราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นมาบริเวณ 2,370 เหรียญในช่วงเช้านี้ โดยราคาทองคำลงไปทำจุดต่ำสุดที่ 2,315 เหรียญในช่วงต้นสัปดาห์ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำผันผวนในกรอบ ด้านดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวที่บริเวณ 104.10 จุด ขณะที่ค่าเงินบาทแข็งค่าลงมาที่ 36 บาท 43 สตางค์ต่อดอลลาร์ ในระยะสั้นนี้ยังคงมองว่าค่าเงินบาทมีโอกาสปรับตัวแข็งค่าต่อได้ โดยปัจจัยพื้นฐานยังคงเป็นเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด โดยล่าสุด Fed Watch Tool ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 69% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากระดับต่ำกว่า 50% ในการสำรวจเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ ADP Non-Farm ออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์ ขณะที่ ISM Service PMI ออกมาเพิ่มขึ้นสูงกว่าที่คาด ภาพรวมนักวิเคราะห์มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มชะลอตัวลง เป็นปัจจัยส่งเสริมให้เฟดมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR วันก่อนหน้าซื้อเข้า 1.44 ตัน ปัจจุบันถือครองที่ 833.65 ตัน ภาพรวมเดือนมิถุนายนซื้อสุทธิ 1.44 ตัน ขณะที่ปีนี้ตั้งแต่ 1 มกราจนถึงปัจจุบันขายสุทธิ 45.46 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ภาพรวมราคาทองคำทางเทคนิค คาดว่าราคาทองคำจะยังผันผวนอยู่ในกรอบแนวรับ 2,340 เหรียญ และแนวต้าน 2,375 เหรียญ โดยราคาทองคำได้ขึ้นมาทดสอบแนวต้านระยะสั้น ยังคงต้องติดตามตัวเลข Employment Claim โดยหากตัวเลขออกมาเพิ่มขึ้นจะเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำโลกในคืนนี้ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 2,340 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,330 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 2,375 เหรียญ ต้านที่ 2 2,385 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ